Facebook ของวาสนานานุ่วมนักข่าวสายทหารชื่อดังได้โพสต์ข้อความระบุว่าหมวดบัวขาวร้อยโทสมบัติบัญชาเมฆนักมวยดังเดินทางลงพื้นที่กองกำลังนเรศวรเพื่อเยี่ยมให้กำลังใจกำลังพลที่ปฏิบัติภารกิจปกป้องชายแดน ที่ฐานปฏิบัติการแม่เหวยอำเภอท่าสองยางจังหวัดตากและร่วมปฏิบัติภารกิจลาดตระเวนจากน้ำจากฐานปฏิบัติการแม่เหวยมายังท่าสองยางอำเภอท่าสองยางจังหวัดตากพร้อมร่วมประกอบอาหารและทำส้มตำปลาร้าแซ่บๆให้พี่น้องทหารได้ชิมกันด้วย